เย็นเย็นมื้อเช้าแม่ไปตลาดหมอกหนาขนาดเลย หนาว กินข้าวแล้วเด้พี่น้องนี่ ทักทายเด้อจ้าเด้อ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีทักทายเด้อจ้าพี่น้อง <laughs> แว่นตาคือบ่ตรงเป้าแท้ <laughs> สวัสดีทักทายทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีเช้าที่หนาวเย็น
เขาแลกเงินกัน
เงินเท่าไหร่
1,000 ด้วยค่านี้บ่ คือหมู่เขาก่อนหมู่มีเงินแลกอยู่มีเงินก่อน ตะดองไว้ตะดอง
เราไปในรถดิน
อืมนี่ฮะ
เออ นายนะ เขามานำแต่เช้าๆ
ไปหมู่ในหมู่พี่น้องหมู่
เออ หมู่จะนอ เอาไปลงดินให้เขาก่อน รอบเช้า
เอาแบงค์ 20 เอาแบงค์ 20
จัก 100 เนาะ
ครับ อันนี้ก็ได้ เอาเหรียญหยังก็ให้มันเป็น 50 บาท เดี๋ยวมันเป็นก้อนให้มันเลย เดี๋ยวไปให้มันเลย
ฮัลโหล ฮัลโหล
เอาเหรียญ 10
มาแล้ว มาแล้ว ใครว่างก็เข้ามาพูดคุยทักทายกันได้เด้อจ้ะพี่น้อง ใครว่างก็เข้ามาทักทายกันได้นะคะ ยามมีเวลาก็ได้ขึ้นพี่น้อง ยามบ่มีเวลาก็บ่ได้ขึ้น ย่า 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 <laughs> หนาวบ่ หนาวบ่ หนาวบ่ทางพุ้น มีหมู่เฮาขึ้นพอคนบ่ย่าเนี่ย ยังบ่ทันได้ขึ้นดอกเนาะ คิดว่าเวลานี้คือสิบ่มีหมู่ขึ้นปานใด ขอบคุณนะคะ ขอบคุณย่าน้องคุณ <laughs> หนาว ที่เขาเอาหนึ่งนี่ เดี๋ยวปิดอัน ลูกเขยมันเปิดเพลง มันมาแต่ตลาด ก็เลยปิดเสียง ก็เลยปิดเสียง กินข้าวกับลาบหมูกับต้มจืด อาหารมีแต่เมนูจืดๆ ซื้อมาแต่ตลาด <laughs> มันยากเนาะ ตอนเช้าก็ซื้อมาเลยแต่ตลาด จ้ะ ตามสบายเด้อย่าเด้อ ตามสบายนะคะ ตามสบาย เตรียมของได้เลย ป้าขึ้นบ่นานดอก เดี๋ยวก็ลงบ่ดน <laughs> ยังบ่ได้อ้อล้อหลายมื้อล่ะ มันเป็นสิวินๆ แหม เป็นวินๆ ตาก็เลยบ่ได้อ้อล้อหลายมื้อล่ะ บ่ค่อยสำบาย ง่ายดีแม่น ส่วนมากป้าก็ซื้อ บางเทื่อรอบเช้านี่ก็เฮ็ดเอง ถ้ามันบ่มี ถ้าสมมุติว่าบางทีบ่ได้ไปตลาด บางทีก็อาหารบ่ เลิฟสาม ขอบคุณค่ะ ยายวาด ถ้าว่างป้าก็สิได้ไปหาเด้อยายวาด เพราะว่ารอบดึก <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณย่าน้องคุณ ขอบคุณยายวาดนะคะ ที่เข้ามาทักทายในเช้าวันนี้ ยายวาดสวัสดีค่ะ จากย่าน้องคุณ ยามบ่มีคนปานใดก็ได้อ่านอยู่เม้น ยามมีคนก็บ่ได้อ่าน ก็ขึ้นแหน่จักนิดจักหน่อย เพราะว่าก็สิขึ้นนี่ เวลามันดิ่งลงแฮงโพด ย่าบุหลันสวัสดีค่ะ จากยายวาดนะคะ บัดนี้ก็ โอ้ย จะแม่นบ่มีเวลาไปหาคลิป จักสิไปปองใดดอก เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ก็ ตอนนี้ป้าก็ได้ พอได้ในตื่นธรรม ได้คลิป เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ บ่เบิ่งบ่ชอบก็บ่เป็นหยังเนาะจ้ะเนาะ ก็ไปเบิ่งนี่ล่ะ จั่งป้าไลฟ์สดนี่ล่ะ ก็ไว้ให้เพิ่นได้เบิ่งได้หยัง ผู้เพิ่นบ่มัก บ่อยากเบิ่งอยากหยังจั่งซี้นะ ก็เลยหาคลิปมาตัดเรื่อย ตัดสลับไปแหน่จักหน่อย บัดนี้ก็พอได้ไลฟ์สด ตัดนำ ให้เพิ่นได้มาย้อนหลังย้อนหยังให้ ป้าก็พักผ่อนเยอะๆ เด้อ ว่าซั่น ขอบคุณค่ะ จอดไว้เด้อ จ้า จ้า ตามสบาย เข้าใจ เข้าใจ <laughs> คนขายของนี่ คนอันนี้มันลำบากเด้ เห็นใจ ป้าโดม สวัสดีค่ะ ป้าประธานป้าโดมจักมื้อ มันช่วงยากนำ ก็ไปย้อนหลังให้เอา บ่ว่ากันเนาะจ้ะเนาะ บางเทื่อบางทีมันก็บ่ทันจักเทื่อ ป้าดมว่าแม่น มันบ่สมดุลกันปานใดเวลาเฮาจั่งซี้นะ ประมาณนี้ ก็ส่วนมากป้าก็สิขึ้นช่วงนี้ล่ะ เพราะว่าหมู่บ่ขึ้น คือกัน คือกันว่าซั่น <laughs> ป้าดมสวัสดีค่ะ จากยายวาดนะคะ ป้าดม ป้าดมดีค่ะ จากย่าน้องคุณ ตามสบายเด้อจ้ะย่า ตามสบาย ตามสบาย บ่ว่ากันเนาะกะเนาะ เพราะว่ายามยาก จั่งยามน้องเสน่ห์ขึ้น ยามคุณยายขึ้น ยามเจว่า สีบ้าน ช่วงนี้ คือป้ายาก กะสอดหน้าสอดหลัง บางมื้อกะได้เข้าไปทักทายสองสามคน เพราะว่ามันบ่มีเวลา ช่วงคึกคักคึกคัก ยามขายของยามแลงก็มีบางเทื่อ บางเทื่อก็ช่วงไปแปลงผัก คันหลานมาแต่โรงเรียนเขามาอยู่เฮือนให้ก็ได้ไปตัดผัก ช่วงค้างแลง 4-5 โมงแลง ป้านัท ป้านัท สวัสดีค่ะ สบายดีไหมเนาะ เป็นยังไงบ้าง หายหรือยัง ป้าคือกันได้นี่ ป้านัท เวียนหน้าเวียนตานี่ ขายของไม่ค่อยว่าง แม่น เข้าใจกัน คือคนยาก จั่งย่านี่ก็ต้องเตรียมของ เตรียมนั่นเตรียมนี่ ภารกิจ หนาวอยู่จ้ะ หนาวอยู่ มันเป็นเย็นๆ แหม ว่าหนาวแฮงบ่ก็บ่หนาว อาบน้ำได้สบายอยู่ แต่มันหังเย็น เอากับข้าวบ่โซ หวานบ่มี เออ ลาวบ่ได้มาขาย กลางเว็นมันก็มาตักเอาข้าวนะ ข้าวเต็มหม้อ หนาวหนาว มันหนาวบ่แฮง แต่มันหักทรงเย็นๆ หายหรือยัง ป้านัทหายหรือยัง เป็นยังไง ตอนนี้ป้าก็มึนๆ หัวอยู่เด้ มันปวดขมับสองข้าง มันกะแนวมันคนขายของเนาะ กะย่างหลบหน้าหลบหลัง สวัสดีค่ะยายวาด จากป้านัทนะคะ ยายวาดก็ทักทายป้านัท สวัสดีค่ะ ป้าโดม สวัสดีค่ะ จากป้านัทนะคะ ทักทายกันเด้อจ้าพี่น้อง ป้าก็สิขึ้นไปแหน่จักหน่อย พอได้คั่นตื่นธรรมให้เพิ่นแหน่ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ บางคนเพิ่นก็บ่เบิ่งบ่หยังจั่งซี้ ละออ ละออ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ บ่ได้ไปหาละออหลายมื้อละ ป้ายังตามหมู่บ่ทันครบ ตั้งแต่โทรศัพท์เสียมาพุ้นละ ประมาณบ่แม่นเป็นเดือนละติ เดือนกว่าบ่ หลังจากป้าล้วนลาวเสียมา บัดนี้ก็มาโทรศัพท์มีปัญหา ก็เลยได้ไปนำหาหมู่ใหม่ โทรศัพท์ล้างเครื่อง มื้อนั้นบ่ได้กินข้าวแต่เช้า อ๋อ มากินไส้กรอกตอน 5 โมง มันก็เลยอ้วก แม่นๆ ท้องมันว่าง สวัสดีค่ะ คำปอน <laughs> ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ แม่ละไม สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจ ไปบ่ทันไผ บ่ทั่วบ่ถึงไผก็ขอโทษขออภัย มื้อวานก็เข้าไปหาน้องอ่ำคราวหนึ่ง เพราะว่ามันยุ่ง ช่วงนั้นช่วงชุลมุนเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ ช่วงขายของยามแลง <laughs> หลายแต่ทักพี่น้องบ่ค่อยทั่วถึง ช่วงยาก ขอบคุณมากมายนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจ มื้อนี้มาทันว่าซั่น <laughs> คำปอนว่ามื้อนี้มาทัน กับป้า อันนี้ขึ้นแวบๆ คราวเดียวก็ลง พอได้คั่นให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เพิ่นได้เบิ่ง ผู้เพิ่นบ่มักตื่นธรรม เชือกฟางอยู่ทางพี้ได้เจ๊ยะ นี่ มีม้วน 10 กับม้วน 5
คำปอนได้เงินแล้วบ่ คำปอน
คำปอนเพิ่นได้โดนแล้ว เออ ตัวนี้คำปอนยูทูบเลยนี่
บ่แม่น
เออ
บ่แม่นคำปอนเดียว
บ่ ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณแม่ละไม ขอบคุณยายวาด ขอบคุณป้าโดม ขอบคุณป้านาด ขอบคุณน้องคำปอน ขอบคุณยายวาด ขอบคุณย่าน้องคูณ ขอบคุณน้องละออนะคะ ที่เข้ามาทักทายในเช้าวันนี้นะคะ 10 บาทแบบกลม เขาไปยัง
ไป
คนเฮ็ดงาน
ไปแล้วอะ วันนี้
น้องคำปอนก็ทักทายคุณยายวาด สวัสดีครับ ว่าซั่น คำปอนสวัสดีค่ะ จากยายวาด น้องแม่ละไมก็ทักทาย ป้านัทสวัสดีค่ะ น้องคำปอนก็สวัสดีป้าโดม Hello my friend พ่อบ้าน พ่อบ้าน ป้ากวนจ๋า ไม่คุยด้วยแล้ว เราหย่ากันแล้ว มาทำไม <laughs> เราหย่ากันแล้ว หย่าขาดกันแล้ว <laughs> เสียหัว เอาเด้อลูกค้าเด้อ เดี๋ยวแม่ค้าไลฟ์สดจะเข้าก่อน
คือนานขึ้นเด้อ
ไอ้คำปอนสวัสดีค่ะ จากแม่ละไมนะคะ แม่ละไมสวัสดีครับ จากน้องคำปอน พ่อบ้านก็พี่คำปอนสวัสดีครับ ยายบ้านก็พ่อบ้าน พ่อบ้าน เลิฟๆ มา โว้ น่าโหดแท้ <laughs> ยายเล็กคนงาม สวัสดีค่ะ พ่อบ้านก็ยายเล็ก ยายเล็ก คำปอนก็คุณละออ สวัสดีครับ จากน้องคำปอน ย่าก็หัวลอยหญิงแขวแกกแสกแกกแสกมา
โอ้ย
อันพ่อบ้านเพิ่นก็ยายเล็ก ยายเล็ก เพิ่นว่า น้องคำปอนก็พ่อบ้าน พ่อบ้าน เพิ่นว่า ยายเล็กสวัสดีค่ะ จากยายบ้านนะคะ ย่าก็ เขาด่าเราดื้อ <laughs> เขายาเราเด้อ <laughs> คำปอนสวัสดีค่ะ โอ้ย อันทักทายกันไปก่อนเด้อ อันขายของก่อนจะเข้า เราหย่ากันแล้วนะ เราหย่าขาดกันแล้วนะ <laughs> ได้หยอกก็มีแฮงแน่เนาะ เดี๋ยวจะข้าวกับพาลงดอก คุยกันไปก่อนเด้อ
อันนี้อีหุ่มก็ถุง 20 บาทนะพี่ควร
แม่น ถุง 20 อันสองถุง 30
เอาสองถุงไปน่ะ
มื้อนี้มันเอามาหลายเลย สิบ่ออกขอบคุณ โอ้ แต่เราว่ามันขายบ่เหลือส่ำนี้ เอาหมดเอาปากก็เลยเอาถ้วยเรามา
10 บาทเด้เนาะ
ก็เลย
10 บาท
ปกติเราขายสามถุง 50 ไหม
10 บาทก็สแกนจ่ายเนาะ
อ้าว ไม่เป็นไร ก็เลยขายสองถุง 30 ไปเผาเบิด ซื้ออีหุ่มบ่ คนในโทรศัพท์นั่น ซื้ออีหุ่มไปแกงใส่กะปูเด้อ อีหุ่มบักอย่างหลาย
แยกมาให้เด้อ
เอาปิดเอาเองค่ะจัน กันมื้อแลงเอามาให้ปิดเอาเองเด้อผาน
เออ เลือกมา ก็จะแกงหัวแล้ว
ปิดเอาเองเด้อผาน ฮัลโหล ฮัลโหล ไผมาใหม่แน่บ่นี่ มีบ่ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ เหลือ 2 นาทีป้าจะพาลงไลฟ์เลยเด้อพี่น้อง 25 27 แฮงสิหนาวแม่น เห็นหลานสะใภ้มันว่าอันย่าว่าซั่น เขาว่า 26 27 นี่ หนาวแฮงเด้อว่าซั่น โอ้ย กูมาขี้คร้านไปตลาดแต่น้อก็เลยว่า มันหนาวมันทรมานเด้ แป้นพิมพ์เป็นลูก โอ้ แป้นพิมพ์เป็นลูกบาสตินี่ แป้นพิมพ์เป็นลูกบาสติย่าว่าซั่น จั่งได้เด้งดึง <laughs> ย่าก็ยิงแขวมาเลย เครียดแฮง <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณยายเล็ก ขอบคุณป้านัท ขอบคุณป้าโดม ขอบคุณย่าบุหลัน ขอบคุณพ่อบ้าน พ่อบ้านคันทรี <laughs> น้องคำปอน ยายเล็กคนงาม แม่ละไม น้องละออ ป้านัท เอามาผู้คนให้ยังนี่ ป้าโดม เมื่อไหร่น้องแม่นบ่ ป้าสิลงไลฟ์แล้วได้บาดนี้ ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ เลยบ่ได้อ่านเม้นจ่อย ขอบคุณสุผู้สุคน ลงไลฟ์แล้วเด้อ บัดนี้เด้อ ขอให้ทุกคนทุกท่านมีความสุขโชคดีตลอดทั้งวันนะคะ จากแม่ละไมนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากมาย เอาไว้ให้เพิ่นเบิ่งก่อน อันเพิ่นบ่มักตื่นธรรม เฮาก็เอาบ่ธรรมตื่นให้เพิ่น <laughs> ไปแล้วนะคะทุกคน I